ฝากพี่หนูนิวด้วยนะครับ
พี่รู้ยังไม่ได้เช็คไมค์นะต้องเช็คเปล่า ไมค์เลดอะ
ขอบคุณเมืองแห่งอนาคตครับปาวานเมืองแห่งอนาคตขอบคุณพี่หนูนิวเนิร์ดครับ
เดี๋ยวใส่ไฟแล้วให้เขาเล่นเนาะ เราก็ต่อเลย
ต่อแล้ว
ต่อเลยใช่ปะอย่า
อุ้ยขอบคุณครับ
ลืมเตือนให้เอาเครื่องกลับเลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ร้อนปะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ร้อนเดินไปเอาน้ำแข็งในครัวมา
มาแล้วมาแล้ว
เราเองเหรอ
วันนี้มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ
แล้วทำไมไม่บอกเขาอะ
ไม่รู้อะ บอกเขาแล้วมันรอนานก็เลยไปเอาเอง
ได้ครับผม ได้ครับพรุ่งนี้ไลฟ์ผ่านแอปฟ้านะครับผมแอปฟ้านะครับตอนบ่ายโมงนะครับ รอบสุดท้ายนะครับผม
ว้ายขอบคุณครับปาวางเมืองแห่งอนาคต
เออเหมือนกันเลยได้เหมือนกันเลยได้เหมือนกันเลย
พี่หนู
ได้เหมือนกันเลย
ปะ
พี่หนูหนูนิวเนิร์ดขอบคุณครับ
เอออันนี้แหละไอปลาวานอันนี้แหละชื่ออะไรอ่ะ
วานแซง
วันแห่งอนาคต
ว้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณ FC จากมาเลเซียด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
FC จากขอบคุณ FC จากตุรกีด้วยนะครับ
FC
ขอบคุณ FC จากซูดานด้วยนะครับผม
ขอบคุณจาก เอลกวาดอร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณ FC จากสุรินทร์นะคะ
ขอบคุณพี่หนึ่งไทยขอบคุณปาวานจากพี่หนึ่งไทยด้วยครับผม
สุรินทร์
อะไรครับ
บอง สุรินทร์
<laughs> สวัสดีครับ
เขาร้องตรงไหนเวทีเหรอ
ใช่ครับลองแล้วเขาโชว์ไลฟ์
ขอบคุณครับทุกคน ใช่ครับเล่น3 โมงครับวันที่31ครับผม โอ้ ได้ปลาแล้วอยากได้อีกครับผมผมชอบกินปลานะ
เบย
อะไรก็ไม่ได้ ครับเจ้าหน้า
ขอบคุณ
ดูแต่งหน้าไปเพลินๆนะ
ค่ะพรุ่งนี้นะครับตอนบ่ายนะครับผมพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไลฟ์ตอนบ่ายนะครับพรุ่งนี้นะครับ
FC น้องนูด้วยนะคะพี่หนูขอบคุณนะคะ
เฮียป้ามาหาได้ที่ขอบคุณครับ
ล้อแรงจริต
ขอบคุณ FC ของป้าป้าทุกคนนะครับ
นุ่มกินอะไรเปล่า กินอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เนี่ย KFC KFC เฮ้ยนี่เพื่อนมีนี่ด้วย
ขอบคุณคุณเจครับผมขอบคุณเจ
พิซซ่าป่ะ
สำหรับกดดาวตกครับ
เอาพิซซ่าด้วย ง่ายก่อน
ครับ